รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาว งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึก รู้จริง แม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงวิเคราะห์ดวงดาว
อืม
ของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นรายการที่ทุกคนรอคอยและถามถึงกันมากเหลือเกินนะ
อืม
มีคำถามเข้ามาบอกเลิกทำแล้วเหรอเลิกแล้วเหรอจริงๆไม่ได้เลิกแต่ผมทำไม่ทัน
ค่ะ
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 นะ รอบที่แล้วก็ทำไม่ทันก็เลยทำเลขสรุปไปนะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะเลขแปดกับเลขสามเนี่ยนะ
ค่ะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะอาจารย์ค่ะ
ก็ยินดีด้วยมีหลายท่านจับตามและถูกด้วยนะ
อืม
มีบางคนไปจับได้เลขหน้าเลขหลังด้วย อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละอยู่ที่ดวงนะ ฉะนั้นในเรื่องของการวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยวันนี้นะครับเป็นรอบวันที่ สิบเจ็ด บางคนเข้ามางง เอ้ยทำไมเป็น สิบเจ็ด ผิดหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ลอตเตอรี่เขาเขียนวันที่
อืม
สิบเจ็ด แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะ เพราะว่าวันที่ สิบหก เป็นวันมาฆบูชา
ค่ะ
นะเขาก็สลับไปออกนะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเปลี่ยนวันปุ๊บ องศาดวงดาวกับเลขตัวอย่างตัวทุกทุกที่นะคะดาวก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะเดี๋ยวรอบนี้เรามาดูว่าวันที่
อืม เออ
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยคือองศาอะไรบ้างนะคะ
อ่า มันมีขยับไปแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะ
อืม
หรือท่านที่รอคอยแล้วไม่รู้ว่าผมไปไหนคือผมไปบวชมานะเดี๋ยวผมยังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยนะ ไปบวชมาสี่เดือนนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ทำรายการไป แล้วก็เพิ่งมาเริ่มนะ เทปนี้เป็นเทปแรกของปีนี้เลยวิเคราะห์ดวงดาว
ค่ะ
นะ อ้าว เริ่มต้นนะครับ ในวันนั้นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาเนี่ยเป็นวันพฤหัส
ค่ะ
นะ วันพฤหัสก็มีกำลังวันก็คือ สิบเก้า
ค่ะ
นะ ในหลักเทวกำเนิดก็นำพระอิศวรนำฤาษี สิบเก้า ตน มาป่นให้เป็นผงประพรมด้วยน้ำอมฤตเกิดเป็นเทวดาพระพฤหัสนี่แหละก็เลยเป็นเลข
อืม อืม
สิบเก้า นะ
อืม
แล้วในโปรไฟล์ของดวงในวันนั้นนะ ผมก็ผูกลัคนาไปที่ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
ค่ะ
นะก็ออกมาที่มีตนุลักษณ์ตนุลักษณ์ก็คือตัวตนจิตวิญญาณคือเลขสองคือพระจันทร์ นะเลขสองนะคือดวงจันทร์นี่แหละนะ
ค่ะ
ตนุเศษคือเลขเจ็ดตนุเศษก็เป็นจิตวิญญาณนะเลขเจ็ดนะแล้วคุณภาพของดวงดาวในวันนั้นนะครับเลขหนึ่งเป็นประคือพระอาทิตย์นะเป็นประนะประก็หมายถึงปูปูปะปะ
ค่ะ ปูปูปะปะ ได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรเงี้ยไหมอาจารย์
ดีมั่งไม่ดีมั่งส่งกำลังมั่งไม่ส่งกำลังมั่งอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เลขสองไม่มีไม่มีตำแหน่งของมาตรฐานนะครับเลขสามเป็นอุจจาวิราชอุจจาวิราชก็หมายถึงน้องๆมหาอุดเลยนะ
ค่ะ อืม
อืม
เลขหกนะครับเป็นมหาจักรนะเลขหกมหาจักรมหาจักรเขาเรียกว่าต้องสู้ต้องบากบั่นต้องนะต้องฟันโฉงเฉงเลยอะไรเงี้ยนะเลขหกนะ
ค่ะ
เลขเจ็ดเป็นเกษตรอยู่ที่มังกรเกษตรก็หมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ มีเป็นจตุสไดด้วยนะอยู่ในตำแหน่งมีคุณภาพอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลขแปดเป็นนิดนะแต่ความน่าสนใจของเลขแปดเนี่ยที่ผมให้เนี่ยเนื่องจาก ที่เป็นนิดนี่แหละ
เออเนี่ยอาจารย์มันเป็นนิดก็คือลดน้อยถอยลงในความในความหมายนะใช่
<laughs> นิดเนี่ยมันลดน้อยถอยลง แต่คือการดูของอาจารย์การวิเคราะห์ดวงดาว
ค่ะ
อาจารย์จะดูตำแหน่งองศาและเรือนภพมันด้วย
ค่ะ
อาจารย์จะมีเทคนิคในการดูอาจารย์ก็เลยให้ความสนใจเลขแปดเป็นพิเศษนะอ้าวองศาดวงดาวพี่หน่อยเป็นยังไงมั่ง
อืม ค่ะ องศาดวงดาวนะคะ ก็ของรอบนี้ของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ องศาดวงดาวนะคะ ดาวพระอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งนะคะ
เลขหนึ่ง
องศาดวงดาวอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ นะคะแล้วก็ดาวพระจันทร์คือเลขสองค่ะ
อ่า อืม
องศาดวงดาว สิบสี่จุดหนึ่งห้าองศาค่ะ
อ่า
อืม
ดาวพระอังคารก็คือเลขสามนะคะ องศาดวงดาวอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่องศาค่ะอืม
อ่าอาจารย์เสริมนิดนึงเสริมนิดนึงขอเสริมก็คือเผื่อใครเพิ่งเข้ามาชมแล้วแล้วจะไม่เข้าใจว่า
ค่ะ อืม
คำว่าองศาคืออะไรคืออย่างนี้ในในหลักโหราศาสตร์หนึ่งราศีเนี่ย
ค่ะ จะมีสาม
ดวงดาวเนี่ยจะเคลื่อนที่สามสิบองศา
ค่ะ
ฉะนั้นตำแหน่งที่เราพูดกันเนี่ยสมมติ สี่จุดสอง ก็แปลว่าเพิ่งเข้านะ
อืม
ถ้าบอกว่า สิบสี่จุดหนึ่งห้า ก็แปลว่าอยู่กลางกลางองศาอะไรอย่างนี้
กลางๆยี่สิบสาม ก็ไปไปปลายจะออกแล้วนะคะ
อ่าเกือบออกแล้ว เกือบออกจากราศีนั้นแล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่ะเมื่อกี้ถึงดาวอังคารเนาะ
อ่าพระอังคาร
ต่อไปก็จะเป็นดาวพระพุธก็คือเลขสี่นะคะองศาอยู่ที่นะคะ
พระพุธนะครับเลขสี่
เก้าจุดสองหกองศาค่ะ
อ่า แล้วเลขสี่เนี่ยนะตั้งแต่วันที่สิบจะเสิร์ชเสิร์ชคือเดินรุดหน้าอย่างรวดเร็วนะเสิร์ชนะเสิร์ชหมายถึงจะส่งกำลังเดินอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ ต่อไปค่ะ ดาวพฤหัสก็คือเลขห้านะคะ
เลขห้า
อืม
องศาอยู่ที่นะคะ สิบเจ็ดจุดสามห้า องศาค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็
อืม อยู่กลางๆองศาเหมือนกัน
กลางๆแล้ว
อืม
นะ
ต่อไปค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะ คือเลขหกนะคะ
อืม
ค่ะ
อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดส สองสี่ องศา
ค่ะ
อืมอืม
ไปปลายนะเนาะอาจารย์จะออกแล้วนะคะ
ปลายองศา อันนี้ก็น่าสนใจ อืม
ต่อไปค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะก็คือเลขเจ็ดนะคะ
อืม
องศาดวงดาวอยู่ที่ สิบแปดจุดสามหก องศาค่ะ
อืม
ดาวพระราหูก็คือเลขแปดที่อาจารย์บอกว่าเป็นนิดก็จริง
อืม อืม
อันนี้เพิ่งเข้าใช่ไหมอาจารย์
แต่น่าสนใจแต่
น่าสนใจ
ดาวพระราหูเขาจะเดินไม่เหมือนเพื่อน
อืม
อืม
เขาจะเดินทวนตามเข็มนาฬิกา
ค่ะ
ค่ะ
นะ อันนี้ก็เลยจริงๆเขาจะออก
อืม
ค่ะ
ดาวพระราหูจะออกจากราศีพฤษภนะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ยี่สิบเก้า มีนา เวลาตีสอง อืม
ค่ะ
โอเคไหม
องศาดวงดาวนะคะ ของดาวพระราหูนะคะคือเลขแปดเนี่ยอยู่ที่
อืม
สองจุดแปด องศาค่ะ
อืม
ดาวพระเกตก็คือเลขเก้านะคะ
อืม
องศาดวงดาวอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด องศาค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่อไปค่ะ ดาวมฤตยูสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือองค์เลขก็คือเลขศูนย์นะคะตัวแทนนะคะ
อืม
องศาดวงดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า องศาค่ะ
อ่าครบถ้วนนะ องศาของดาว ใครยังไม่ได้ฟังคลิป ดาวมฤตยูย้าย ดาวพระราหูย้าย ดาวพฤหัสย้าย รีบเข้าไปดูด่วนนะผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะ
ค่ะ อืม
ท่านก็ดูที่ playlist หรือเลือกดูเลย ดาวมฤตยูย้าย ดาวพระราหูย้าย จะมีผลต่อลัคนาท่านยังไง ท่านก็เตรียมตัว แล้วใครดูแล้วตกใจ
ค่ะ
เฮ้ย โอ้ กลัวดวงไม่ดี
น่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ย
มาตรวจสุขภาพดวงประจำปี
ค่ะ
ค่ะ
นะ เพราะว่าผมจะตรวจแบบละเอียดให้เลยว่าใครควรจะแก้อะไร ควรทำอะไร ผมจะบอกให้เลยว่า เฮ้ย คนนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพจริงๆด้วย
ค่ะ
ตรวจสุขภาพดวงแล้ว แล้วไปตรวจสุขภาพจริงด้วยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็ใครที่มาตรวจสุขภาพแล้วจะมีโชควันไหนเดือนไหนอะไรอย่างนี้ จะบอกให้ด้วย โชคใหญ่วันไหนให้ซื้อทีละชุดชุดห้าใบสิบใบ
ค่ะ อืม
อันนี้คือเรียกว่าตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะครับ
ค่ะ ก็ติดต่อที่ ไลน์ at Open Down ที่เดียวนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ
ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า เช็คอัพแบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุ สุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปี จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ at Open Down หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ้าวมาถึงเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนานะที่ทุกคนรอคอยเลยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์สูงท่านมีโอกาสเสี่ยงสูง
ค่ะ สำคัญมาก
ค่ะ
อืม
เสี่ยงถูกนะ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่บอกให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่าเสี่ยงแบบไม่ซื้อนะ
เอ อ
เออ อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบ
อ้าวเริ่มต้นลัคนาสถิตเมษ
อ่า เปอร์เซ็นต์ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เลยนะเมษนะ
อืมเยอะนะคะเนี่ย
อีกนิดเดียวร้อยแล้วนะ
เดือนนี้เนี่ยสุดยอดนะ เออ
อืม
ตาดีได้ตาร้ายเสียเร่งดีๆ
ค่ะ อ่ะ เลขนำทางนะคะ สี่สองห้าแปดเก้า
โอ้โห
ค่ะ
สี่สองห้าแปดเก้าสลับได้นะ ห้าตัวเนี้ยคือบางคนชอบก็คือใส่ไปเลย
อ่า วิธีดูเลขนำทางก็คือท่านต้องสรุปทุกลัคนาแล้วดูความซ้ำนะ
ค่ะ อืม
อย่าลืม
ค่ะ
เดี๋ยวรอจดไป สิบสอง ลัคนาก่อนเสร็จแล้วค่อยมาดูว่าเลขซ้ำคือเลขอะไร
เออ อ้าว ต่อไปพฤษภ
ค่ะ ค่ะ พฤษภนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฟังดูไม่ต้องตกใจ
น้อยลง ค่ะ
นะ มันเป็นตำแหน่งของดวงดาว แต่
อื
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ม
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้อ่า
บางคนน่ะไม่รอบนึงอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจำได้เลย
เออ ยังถูกโอ้โหถูกเป็นแสน
อาจารย์หนูยังถูกเลย เป็นแสนเลย
อืม
นี่ขนาดสามสิบ
เออ
แล้วถ้า เก้าสิบ หนูไม่ใส่ไป สามสิบ ล้านเลยเหรอ อะไรเงี้ยนะคะ
<laughs> จัดไป
ค่ะ เลขนำทางของลัค เอ่อ ลัคนาพฤกษ์นะคะ พฤษภ สองห้าสี่หกเก้า
โอ้
ค่ะ
อ้าว
อ่าเริ่มซ้ำแล้ว
ต่อไปเมถุน
อ่าเริ่มซ้ำนะคะ เมถุนนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เลขนำทางนะคะ หกแปดสองห้าสี่
เออ
นะคะ
สี่เนี่ยนะท่านจะแทนใช้เลขแทนเป็นหนึ่งมั่งก็ได้นะ ตามสะดวกนะ
จริงๆแล้วสี่เนี่ยมันแทนได้หนึ่ง
ค่ะ
อืมหนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้
ใช่ไหม สาม
ตามสะดวก
สามแทนด้วยห้าได้
เออ ตามสะดวก
อันนี้นะคะ อยู่ที่เราชอบเนาะ
ท่านต้องมีเทคนิคการเล่นน่ะคนเป็นสายเสี่ยงโชคมันต้องรู้
อืม
มันต้องรู้เทคนิค
เขาบอกว่าเวลา
ค่ะ
เออ
ได้เลขมาหนึ่งตัว สมมุตินะ
อืม เออ
ได้หนึ่งสี่มา หน่อยเชื่อว่าคนที่เป็นสายเนี้ย
<laughs> ได้หนึ่งสี่มานะแตกมาได้หนึ่งหน้ากระดาษเลย
อ่า
จด จดออกมาสองหน้ากระดาษ
เออ หน่อยเคยเจอ
ค่ะ
บางคนบอกว่าพี่หน่อยให้หนึ่งสี่มา เนี่ย บางคนใส่หนึ่งสาม หนึ่งสอง ดักหน้าดักหลังนะ
อ๋อ เออเขาต้องมีเพิ่มแต้มลดแต้มไง
เออ
มันต้องดัก
ค่ะ
มันต้องมีตัวกัน
ค่ะ
อ่า นะคะพอได้มาห้าตัวเนี่ย
เอออ้าว ต่อไป
มันแตกได้ไปเยอะมากเต็มหน้ากระดาษนะอ่าต่อไปค่ะ
เออ เออเอา กรกฎ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอเสียงเบาๆหน่อย
<laughs> เสียงเบาเลย นะ น้องเสือสะดุ้งเลย <laughs> กรกฎทำไม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ ไม่ต้องกังวลเออ
ค่ะอ่า เลขนำทางนะคะ สี่สองห้าแปดหก
เออสี่สองห้าแปดหก
อ่ะเนี่ย หกกับเก้า ตัวเดียวกันนะ
เออ เอา ตามสะดวกเลย
อย่าลืมนะคะ
สิงห์
สิงห์นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
เลขนำทาง หกห้าสามแปดเก้า
อ่า
อันนี้ต้องช้าๆ
อืม
ต่อไปนะครับ
หน่อยเพราะว่า อาจารย์บอกว่าสิงห์เนี่ยดวงดี
เหรอ
เออ
สิงห์ดวงดีเปล่า
ต้องหันไปทางนั้น
ค่ะ
<laughs> เอาต่อไปกันครับ
ค่ะ กันนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
เลขนำทางนะคะ หกห้าแปดสองเก้า
โอ้ย
ค่ะ
ฟังดูคุ้นๆแล้วเนี่ย
อ่า อ่า ต้อง
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
เอาต่อไปตุลน้องแนนเตรียมเลยจดเลย
ช้าๆตุลนะคะน้องแนน ตุลนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เลขนำทาง แปดเก้าสองหกสามค่ะ
โอ้โห
เป็นไงอาจารย์สวยไหม
อ้าวสวยสิ
ในเลขซ้ำแล้วนะคะตอนที่พี่หน่อยอ่านมาปุ๊บนี่จะรู้เลยว่าซ้ำเนี่ย
เออ พิจิก
พิจิกนะคะ เสียงดังนิดนึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหพิจิกนี่ร้อนแรงมากเลยนะ
เยอะสุดแล้วเนี่ย
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะพิจิกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูบางคนมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูของพิจิกนะ สามารถใช้ตัวเลขของพิจิกได้นะคะเลขนำทางของพิจิกคือ
อืม อืม
แปดหกห้าสองเก้า ค่ะ
อ้าวต่อไปธนู
อืม ธนูเนี่ยเข้าข้างตัวเองเลย อยากร้อยจังเลยอ่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนี่ย
เออไม่ดิ เก้าห้า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ธนู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เออ
เลขนำทางนะคะ หกห้าสองแปดเก้า นี่ ใกล้เคียงเลย
โอ้ยเอาพี่หน่อย
ไม่ใช่ใกล้เคียง อันเดียวกันเลยอ่ะ
ชอบเลขอะไรชอบเลขอะไร
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเดียวคือเลขหกเป็นเลขห้า
เออ
มันอยู่ที่สลับสลับสลับ
เป็นเป็นเลขแปด แปดหกแปด
สลับสลับนะ
มันมีเทคนิค
แปดแปดอะไรอย่างนี้
สับขาหลอก
เทคนิค
แต่ก็ซ้ำซ้ำกันทุกตัว
เออ สับขาหลอกนิดนึงอืม
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะต้องใช้วิเคราะห์พินิจตัวเลขใช้
เออ ต้องใช้ดวงใช้ดวง
ตัวเดียวกันตัว
ดวงด้วยนะ
เอาต่อไปมังกร
เดียวกัน
มังกรนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เลขนำทางนะคะ หกแปดเก้าหนึ่งห้าค่ะอืม
โอ้โห อาถึงถึงมังกรเนี่ยนะเราพูดเรื่องทริปพญานาคหน่อยใครที่สนใจอยากจะไปร่วมทริป
อ่ามังกร กุมนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
อ่า เลขนำทางค่ะ หนึ่งเก้าหกสองห้าค่ะ
อืม
นี่สวย
อ่าต่อไปมีน
สุดท้ายแล้วนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เลขนำทาง สี่สามสองหนึ่งห้าอืม
อ่าโอเคครบถ้วนแล้วทุกลัคนา
ครบหมดเลยค่ะ
ที่เหลือท่านก็ต้อง mix and match กัน
ค่ะ
คราวนี้เรามาสรุปตัวเลขนะ
สรุปตัวเลขจะอยู่แค่
ตามธรรมเนียมเราจะสรุปให้เหลือหกตัว
ค่ะ
นะก็คือ
มีอาจารย์เพิ่มไหม จะเพิ่มให้ไหมเอ่ย
ข้างบนสามข้างล่างสองแล้วกันตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะ
มีกันให้ไหมคะอาจารย์
นี่เอาอันนี้ดีกว่าไหมอ่ะอาจจะเอาอันนี้เหรอฮะ
อ๋อ อาจารย์ว่าตัวนี้ใช่ไหม โอเค
เออ
งั้นเดี๋ยวอาจารย์สรุปมาให้แล้วอยู่ที่หกตัว แต่ถ้าใครชอบตัวไหนเพิ่มไปเองได้นะคะอืม
อ่าหกตัว เตรียมจดจดเสร็จวิ่งไปซื้อบัตรนาว
ค่ะ เดี๋ยวพี่หน่อยจะไม่เรียงนะคะ
อ่า
เดี๋ยวขอส
ซื้อก่อนย่อมได้เปรียบ
ค่ะ เดี๋ยวขอสรุปเลยนะคะเลขที่อาจารย์สรุปมาให้แล้วนะคะ
อืม
ในรอบของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นี้นะคะ คือ สองหกเก้าสี่แปดห้า
เออ
อ่า สองหกเก้าสี่แปดห้า
สองหกเก้าสี่แปดห้า
นะคะ
จัดไป
สลับไปสลับมาได้
ส่วนใครจะเอาเลขสี่ปรับแต่งเป็นตัวแทนก็ได้
อ่า
ค่ะ
นะอย่างนี้นะ
เลขสามเป็น อ่า เลขสองเนี่ยมันสลับได้นะ
เออจะสลับเป็นอะไรครับ
ลองลองดูเลขดีๆ ได้มันกลับหัว
<laughs> อ้าวก็ครบถ้วนนะ
ค่ะ
แล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย
อืม ค่ะ
นะรายการเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็จะมีวิเคราะห์ดวงดาวนะวงล้อเสี่ยงทาย
ค่ะ
โชคใหญ่เงินทับตัวเนี่ยท่านไปดูกันให้ต่อเนื่องแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคกันนะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าตลอดทั้งสองปีที่ผ่านมานะรายการเนี้ย โอ้โหสร้างคนเป็นเศรษฐีเยอะมาก
ค่ะ
นะมีคนถูกหลักล้านหลักแสนมีกันตลอดเวลานะเลยเป็นเสียงเรียกร้องตลอดเวลานะฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงโชคท่านก็ต้องเนิงทำบุญแบบฉับพลันทันใดด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับทำจิตให้เป็นเมตตาหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีของตัวเองรู้จักแบ่งเงินเป็นสี่ส่วนได้แล้วก็ต้องทำบุญด้วยนะวันนี้ผมก็ฝากเอาไว้ใครสนใจนะ
ค่ะ
ก็กดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว
ค่ะ
นะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาเราลงคลิปปุ๊บท่านรู้เลยนะรู้ก่อนแล้วก็ไปซื้อกันได้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วใครที่อยากพูดคุยกับผมนะมีลิงก์
ค่ะ
Open Chat นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้ท่านสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับมาคุยกันพูดคุยกันได้ทุก
ค่ะ
อืม
เรื่องนะก่อนก่อนวันแห่งความหวังเนี่ยเขาก็จะมีคุยกันถามกันอะไรเงี้ยนะไม่ว่ากันนะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วก็คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นถามดวงไม่ใช่เข้ามาแล้วเกิดวันที่เท่านั้นที่นี่ดวงเป็นยังไงครับอย่างนี้ผมจะไม่ตอบนะ
คุยได้ ค่ะ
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 ครับแล้วก็มีช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับธรรมะเป็นโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆของผมเนี่ยนะครับมีบทสวดมนต์เสียงสวดมนต์ท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาลงอะไรไปเนี่ยนะครับท่านจะได้รับรู้ข้อมูลก่อนเลยมีคาถามหาสมบัตินะลงให้แล้ว
อืม
ค่ะ
สวดกันได้หรือยังนะสวดก่อนไปซื้อกำหนดจิตให้ดีมีโอกาสมีโชคมีลาภนะครับแล้วมาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม
อืม ค่ะ
ดอท เน็ต ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ